เปิดกรงเอาหญ้าให้ดูนอนหูดูหูดิเปิดกรงเอาหญ้าวางไว้ก็นอนแบบไม่รู้ไม่ชี้ก๋วยเจ๋ง เจ๋งเอ้ย เจ๋ง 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 ดูมันแกล้งดูมันแกล้ง ผัดขนแบบผัดขนเนี่ยขยุกขยุยเห็นไหมผัดขน เจ๋ง กล้วยเจ๋ง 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 นี่ดู ขี้เซาขนาดไหน เจ๋ง เจ๋งเอ้ย เจ๋งเอ้ย เจ๋ง กล้วยเจ๋ง <laughs> รู้แกล้ง เรื่องแกล้งยกให้ก๋วยเจ๋งเลยที่หนึ่ง ตัวแซ่บ เจ๋งครับ รำคาญเนี่ย แม่ขยำหูเกาใหญ่เลย เกาเป็นเฮ่งเจียเลยเอาเอาเอา แม่ขยำหูเอาเอา เจ๋ง แต่งตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้ลูกหมาเนี่ยเรียกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะลูกหมาเนี่ยลูกหมาเนี่ยเรียกได้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หมันเขี้ยวเนี่ย หมันเขี้ยวเรียกถ้าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะแม่หมันเขี้ยวเนี่ย <laughs> เกาหูใหญ่เลย อ่ะย่า เหวี่ยงทิ้ง เนี่ย ไม่พอใจเหวี่ยงย่าทิ้ง หมาเจ๋งนี่ กินหญ้าเก่งมากตาตา อึเม็ดใหญ่มากอึเม็ดสวย กิน อึเม็ดสวยมาก เปลี่ยนอาหารให้นี่ กินนะ เปลี่ยนอาหารให้แล้วเม็ดอึเม็ดสวย อึเม็ดจะค่อนข้างใหญ่ เนี่ยอึเม็ดเบ้อเร่อเลยแล้วอึเยอะด้วยนะอึเยอะด้วยนะ แม่ต้องสะบัดไปให้ตรงฉี่มันลุก จะได้ไม่มีกลิ่น เปลี่ยนอาหารให้แล้วอึเม็ดใหญ่เพราะว่าอาหารตัวเก่ากินแล้วเหมือนมัน ไม่ค่อยดี ไม่เหมาะสำหรับกระต่ายป่วยถ้ากระต่ายป่วยต้องกินตัวแรบบิทฟาร์ม ที่มันจะมีพรีไบโอติกช่วยให้ ดูแลเรื่องลำไส้ให้ดีขึ้นปรับลำไส้ให้ดีขึ้น ตาตากินข้าวใหญ่เลยค่ะตอนแรกก็ไม่กินหรอกแม่อ้อมต้องใช้วิธีใส่อัลฟาฟาซึ่งเป็นหญ้าเป็นใบอัลฟาฟาของโปรดเขาให้เขากินทำให้เขากินได้เยอะแล้วก็อึสวยด้วยค่ะ กินใหญ่เลยหญ้า กินหญ้าใหญ่เลย อันนี้เป็นทิโมธี แม่อ้อมไม่ได้ให้ฟ้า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 ให้ในถ้วยอาหาร ให้ใบเป็นใบนิดๆหน่อยๆให้พอเป็นกระใส แต่หลักๆคือต้องกินหญ้าตัวนี้ค่ะ แซนต้าเคี้ยวกุ๊บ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  นี่แม่พาไปตัดขนแล้วค่ะ ขนยาวมากๆไม่ดี เคี้ยวกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บใหญ่เลย ปกติดีแล้วค่ะแซนต้า
โอเค ทุกอย่างจะเรียบร้อย
ค่ะ น้ำพริกแม่ยองนะคะ น้ำพริกกากหมูของแม่ยอง นะคะ อร่อยค่ะ แม่อ้อม confirm เลยนี่กระปุกที่2แล้วนะคะ ที่แม่อ้อมกินเนี่ย วันเนี้ยเขาเอามาให้เมื่อเช้าเนี้ยแม่อ้อมกิน2กระปุกแล้วเนี่ย แล้ว รสชาติอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นหืนนะคะ บอกได้เลยนะคะ กรอบอร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็อันนี้คือไอ้ที่ซื้อซ่านี่คือมันเผ็ดค่ะ คือแม่อ้อมไม่กินเผ็ด แล้วนี่ก็เป็นกะหรี่ปั๊บของบ้านแม่เอ๋นะคะ ของบ้านแม่เอ๋เนี่ยคือเต็มถุงนะคะ เอามาให้เมื่อวาน ตอนนี้ก็เหลือแค่อันเดียว อร่อยค่ะ แม่อ้อม confirm นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อร่อยทั้งสองแม่นะคะ ทั้งแม่ยองแล้วก็แม่เอ๋นะคะ คือแม่อ้อมกินหมดหรือไม่เป็นเพราะแม่อ้อมกินเก่งก็ไม่รู้ แม่อ้อมขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อุดหนุนทั้งสองแม่ แล้วก็ ฝากมาให้แม่อ้อมด้วย แม่อ้อมขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะ